และที่เห็นด้านหน้านี้นะคะก็คือแส้ที่ทำจากหางจามรีนะคะ ก็เรียกว่าเป็นครั้งที่สองที่เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าให้สั่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่งมอบนะคะ แส้หางจามรีให้กับลูกค้านะคะ ก็ก่อนส่งมอบนะคะ ก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ เบื้องต้นก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าจะนำมารีวิวให้หลายท่านได้ชื่นชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็สำหรับที่เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานไม้ที่เอ่อเรียกว่าแกะลวดลายที่เป็นลายมังกรนะคะ ก็สวยงามเช่นเดิมเลยนะคะ ให้เห็นชัดๆ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ ก็เรียกว่า ทรงคุณค่าจริงๆนะคะ เนื้อเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ แล้วก็นำมานะคะ แกะลายมังกร สวยเลยนะคะ โอเค แล้วก็นะคะ นี่ก็จะเป็นแส้ที่ทำจากหางจามรีนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งมอบไปนะคะ ให้กับลูกค้าที่ได้สั่งไว้นะคะ ก่อนส่งมอบเราก็จะจัดเตรียมแพ็คให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราก็แรปพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ถุงพลาสติกหุ้มอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญพอหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำนี่เลยค่ะ นะคะ เป็นผ้าห่อคัมภีร์ อันนี้จะเป็นพาสเทลสีทอง เดี๋ยวเราจะห่อไปด้วยนะคะ นี่ก็คือแรปพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำผ้าห่อ นะคะ มาห่อให้เรียบร้อย เป็นขนาดไซส์ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ เราก็จะนำมาห่อ ของมงคลใดๆก็ได้เลยนะคะ ก็เก็บงานรายละเอียดให้สวยงามนะคะ ถ้าเป็นกลมๆนี้เราใช้ผ้าห่อแบบก็ม้วนตามทรงงานได้เลยค่ะ อ่า ออกมาเก็บมุมเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็ จะออกมาเป็น เช่นนี้ค่ะ นี่สวยงามนะคะ ทรงคุณค่า ควรค่าแก่การถวายนะคะ มอบให้เลยนะคะ โอเค เราก็จะมอบไปนะคะ เดี๋ยว จะแพ็คแรปอีกรอบนึง แล้วก็บับเบิ้ล แล้วก็ใส่กล่องมอบไปให้กับลูกค้านะคะ และนี่ก็เป็นแส้หางจามรีค่ะ ส่งมอบด้วยใจปรารถนาดีนะคะ อันนี้งดงามมาก โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ